สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็นงนภัสกะมารายงานตัวเนาะจ้าบ่ได้หนีไปไสบ่ได้ไปไสได้จ้านงนภัสไปโรงเรียนติวสอบจ้าก็เลยบ่ได้เข้ามาหาเพื่อนๆใน YouTube เนาะจ้า อีกประมาณวันอังคารนงนภัสจะเข้าไปเยี่ยมหาเพื่อนๆเด้อจ้าเด้อผู้ใดมาหานงนภัสนงนภัสก็จะกลับไปหาเด้อจ้า ภายในสิบมื้อนี้นงนภัสจะยังบ่ได้ไปหาเพื่อนๆเนาะจ้าแต่ก็จะไปหาเพื่อนๆทุกท่านเด้อจ้า ที่เข้ามาหานงนภัสแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ยัง มาให้กำลังใจนงนภัสเสมอมาเนาะจ้าเนาะเพราะว่านงนภัสกะ ช่วงนี้ติวสอบก็เลยบ่ได้เข้ามาอั่น เล่น YouTube เนาะจ้าเนาะก็ขอโทษขออภัยบ่ได้ไป ตอบคอมเมนต์อันเพื่อนๆเนาะจ้าเนาะก็ขอรอจักหน่อยก่อนเด้อจ้าเด้อจะเพิ่มไปใส่เด้ออันนงนภัสอันสอบเรียบร้อยวันอังคารอาทิตย์หน้านงนภัสก็จะได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆทุกท่านแล้วก็เข้าไปเยี่ยมหาเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้าเนาะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาส่งกำลังใจให้นงนภัสเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้า